พี่มุก ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรอ๋อ พี่มุกเป็นนางงามเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยจำได้ว่าดูทีวีจะดูประกวดนางงามกับคุณพ่อคุณแม่ ทุกปีเลยแล้วก็พี่มุกจำได้ภาพหนึ่งใครก็ไม่รู้ผู้หญิงผมฟูๆใส่ชุดขาวๆแล้วก็ทำท่านี้ แล้วพี่มุกก็ใครอ่ะคนนั้นคือใครคนนั้นคือนางฟ้าหรือเขาคือคนพี่มุกก็แบบณ moment นั้นนะพี่มุกก็แบบประทับใจแล้วก็พอแล้วก็ดูประกวดมาเรื่อยๆก็ถึงพอรู้ความแล้วก็ถึงอ๋อโอเคเขาเป็นนางงามแล้วก็มาคุยกันอีกทีก็รู้ว่าปีนั้นเป็นพี่ปุ๋ยตอนที่พี่ปุ๋ยได้เนี่ยพี่มุกก็คงอายุประมาณน่าจะ3 ขวบหรืออะไรสักอย่างเป็น moment เล็กๆที่ประทับใจค่ะ ลูกทานเยอะไหมคะทานเยอะมาก ตอนนี้ต้องเบาๆลงหน่อยเหมือนกัน พี่อยากให้ชุดประจำชาติเป็นแบบไหน ก็ต้องส่งเข้ามากันเยอะๆแล้วค่ะทางช่อง7ก็คงจะเลือกแบบที่ดีที่สุดที่เหมาะกับนางงามปีต่อไปนะคะ ปีนี้อายุ24ค่ะ ขอรูปได้ค่ะเดี๋ยวรูปเดี๋ยวก็จะมีคน สุ่มจัดให้สุ่มเนาะใครว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้ชุดใบนี้ อ๋อสวัสดีค่ะ นุยโซ มีคนขอบคุณทางช่อง7ด้วยที่ให้โอกาสได้พูดกับไข่มุก <laughs> ทีมงานยิ้มใหญ่เลย อยากได้รูปอยากได้รูป ค่ะถ้ามีโอกาสจะไปเที่ยวสุราษฎร์อีก
โชว์รูปหน่อย
Miss Dominican Republic สวยสิคะ
อีก5 นาที
อีก5 นาทีนะ5 นาที ใส่แว่นอ่ะใส่แว่น ทักทายหนูหน่อยเกิดวันที่เท่าไหร่ชอบพี่ไข่มุกพี่ไข่มุกเกิดวันที่6
คุยไป5 นาทีใส่แว่น
เกิดวันที่6 ธันวาคมค่ะใส่แว่นแล้วนะ ช่วงนี้งานเยอะค่ะเยอะเยอะทุกวันเลยแล้วก็เนี่ย รอโมเมนต์สุดท้าย
มุกอ่านโปรโมท MPU ไป
ค่ะ
แล้วเดี๋ยววันที่17ผู้เข้าประกวดจะกลับมาเก็บตัวที่เซล
ค่ะแล้ววันที่17มีนาคมนี้นะคะก็ท่าน ผู้เข้าประกวดก็จะกลับมา เก็บตัวที่โรงแรมโซฟิเทลเนาะแล้วก็อยากให้ทุกคนเชียร์แล้วก็ติดตามดูกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมโหวต Miss Popular ด้วยนะ มีของรางวัลด้วย ปีที่แล้วของพี่ไข่มุกเนี่ย Miss Popular คือแอม แล้วก็คนที่โหวตเนี่ยก็ได้คอมพิวเตอร์ HP เลยนะ แต่ปีนี้ก็จะเป็น
ปีนี้เป็นจอ LCD LG ค่ะ 55 นิ้ว
อ๋อเป็นจอ LCD อยากได้ไหมอยากได้นะ
แบตเตอรี่
แล้วก็ BlackBerry ด้วย
อะไรอีก
อย่างละ2รางวัลเลยนะ โอ้รีบๆโหวตกันมาเร็วๆนะคะ ตอนนี้โหวตก็เปิดอยู่ใช่ไหมคะ
เปิดถึงวันที่ 20
เปิดถึงวันที่ 20 เลย คุ้มมากเลย SMS เนี่ยส่งไปเลย 1,000 อัน จอ LCD ราคาเท่าไหร่ <laughs> BlackBerry ตั้ง10,000เนี่ยพัน SMS ใช่ไหม SMS ละ5 บาท 5,000นี่คุ้มมากเลย <laughs> ก็เป็นเค้กไหมเพนเค้กน่ารักค่ะพี่ไม่เคยเจอตัวจริง พี่มุกคิดว่า สวยสู้รุ่นน้องไหมพี่มุกคิดว่าจะสวยสู้รุ่นน้องไหม
สวยทุกคนเลยสวยทุกคน
ฮะ สวยทุกคนน้องรุ่นน้องสวยทุกคนค่ะ พี่ผู้ชายไม่ชัดหรอคะ <laughs> ไม่ชัดหรอคะ
วันที่ 20 เจอ
วันที่ 20 นะคะ มีนาคม อย่าลืมติดตามดูกัน Miss Thailand Universe ใครจะเป็นผู้หญิงที่โชคดี1 ใน 100เท่านั้น วันที่ 20 มีนาคม พี่มุกชอบชุดอะไรในการประกวด รู้ไหมไม่ทันดูเลยมัวแต่แต่งตัว สวัสดีค่ะลูกศร bye bye เหลือ2 นาทีจะไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเนาะในแต่ละวัน แล้วก็ คิดบวกกับตัวเองคิดบวกกับคนอื่น แล้วก็ขอให้คนไทยทุกคนเนี่ยรักกันมากๆนะคะ เม็กซิโกสวยมากๆค่ะ ตุ๊กตาไม่ค่อยชอบค่ะ ไม่ชอบเลยตุ๊กตา ตอนเด็กๆชอบนะ แต่ว่าตอนโตมาไม่ชอบแล้ว แบบบางคนเขาเล่นบลายอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัว <laughs> ตาใหญ่ๆแล้วไว้ที่บ้านน่าจะหลอนนะตื่นขึ้นมา น่ากลัว รวบผม ก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่าแต่งหน้าจะเป็นแบบไหนทรงผมจะเป็นแบบไหนชุดจะเป็นแบบไหน 20 มีนาคมนี้อย่าลืมดูกันนะคะตกใจพี่อ้อ
ทุกครั้งค่ะ
Bye bye love you อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ไข่มุกนะจะอำลาตำแหน่งแล้วแต่หวังว่าคงจะไม่อำลาจากดวงใจของทุกๆคนนะคะ
ตามไข่มุก
ฝากผลงานด้วยนะคะ ก็มีเดินแบบถ่ายแบบออกมาเรื่อยๆเนาะโฆษณาถ่ายโฆษณา
โฆษณา
มีหลายตัวแล้วตอนนี้ก็รอดูกันนะคะ
ไม่อาไม่ไป
ไม่เล่นไลน์ค่ะไม่เลย ชอบเพชรค่ะแต่ชอบไข่มุกมากกว่า
ไม่ไปแล้วใช่ไหม
ไว้ มาคุยกันอีกนะคะได้ค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมสวัสดีด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะ